คุณพ่อไปไหนคะแม่
ออกไปแล้วจ้ะ เห็นบอกว่ามีนัดไปพูดคุยกับเพื่อนๆสมัยเรียนเรื่องงานเลี้ยงรุ่นแล้วก็เลยมาออฟฟิศเลย
กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลค่ะ อืม เอาแค่กาแฟจ้ะ ได้ค่ะขอบคุณนะ ค่ะ
แล้ว ทำงานกับคุณไตรทศเป็นไงบ้างล่ะ
คุณแม่คะ ถ้าจะมาเชียร์คุณไตรทศอีกเนี่ย ไม่ต้องเลยนะคะ นิตาไม่ได้คิดอะไรกับคุณไตรทศนอกเหนือจากเพื่อนร่วมงานเท่านั้นค่ะ
หืมก็มามองไว้บ้างสิลูกมัวแต่ทำงานแล้วเมื่อไหร่จะได้มีแฟนเหมือนคนอื่นเขาบ้างล่ะ
ถ้าอย่างนั้น นิตาไปหาแฟนมาสักคนดีไหมคะแม่ นี่อยากให้พี่นิตามีแฟนเหรอ
สวัสดีครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม อาหารเหมือนเมื่อวานเลย <laughs> มีลาบ
ลาบปลาทู
ลาบหมู เหมือนเมื่อวานแต่อันนี้ทำใหม่ที่เหลือจากเมื่อวานนะ แล้วก็น้ำพริก เหมือนเดิมน้ำพริก น้ำพริกปลาทู
สวัสดีค่ะคุณจัน
มีเมนูเพิ่มเติมมาก็อันนี้
วันนี้กับนีน่าไม่ได้มาด้วยเหรอคะ ไม่ได้มาค่ะ
หมูสามชั้น
ต้องกลับไปทำงานต่อ
อ๋อหัวหมู
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่รบกวนคุณนิตา พอดี
หัวหมูลูก
มีงานแถลง
หัวหมูเหรอ
เราต้องมาซื้อชุด
หัวหมู
จะลืมซื้อชุดอะไร
หัวหมูต้ม แล้วก็
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่รบกวนนิตาเลย
หมูยอ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาชุดสวยๆกันนะคะ ค่ะ แล้วลืมใส่ชุดอะไรแสดง
จิ้มน้ำจิ้ม
โอเคไปค่ะไปดูกัน พี่นิตามาดูน้องพิม
แล้วก็ผัก
อุ้ยได้คะ
ผักผัก แล้วก็มีนี่
คะ
น้ำล้างคอ ใสๆน้ำล้างคอใสๆ มาเริ่มเลยดีกว่า กินน้ำพริกก่อน
อ๋อได้ ผู้หญิงก็ต้องมีมงกุฎ
ตามเรื่องเรื่องตอนจะเป็น ไปเผามาก็เรื่องเรื่องเรื่อง
พี่นิตาลองใส่ดูไหมคะ
มันไม่เห็นมีหนองมันเลยว่ามันไม่หนองใหญ่แต่มันไม่เห็นมี
ได้ค่ะ
แก้มใหญ่เลย เป็นก้อนอะไร
พี่นิตาสวยไหมคะคุณพ่อ
น่ารักคำแต่
งานมันเก๋
ฮะ
ตะเก๋เห็ดคือเหล้า
อืม
หัวหมูหัวหมู
สวยทั้งสองคนเลยครับ
จิ้มจิ้ม
พี่นิตาว่า มงกุฎอันนี้เหมาะกับน้องพิมมากกว่านะคะ และก็ ชุดพี่นิตาว่าชุดนี้สวยที่สุดค่ะ
เสือ ไม่รู้นี่
กาแฟดำไม่น้ำตาลไม่ครีมไม่ต้องคนค่ะบอส
ผู้หญิงนี่ผู้ชายสองได้ทุกคนเลยครับ
อะไรนะคะ
ยิ่งโง่ยิ่งชอบ
คุณบอสว่าที่น่าโง่เหรอคะ
เข้าใจยาก
เนียวมาเนียว
เข้าใจยากค่ะ
เอาไปนิว
ต้ม
อะไร
ล้างตู้
ต้ม
เอาต้ม
น้ำล้างคอ
ล้างตู้วันถึงมาตะกลม
อืม
ลดความดัน
สายแดงเลย
เราหมูเดียวต้องเหลือยังไม่อาบน้ำอ้วนก็ไม่ได้อาบน้ำอยู่เลย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิตามาก ที่มาช่วยเลือกชุดให้น้องพิม
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณกันมีอะไรให้นิตาช่วยบอกได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
ผมขอตัวแป๊บนึงนะ สวัสดีครับคุณปริน นี่คุณกัน ผมโทรหาคุณตั้งหลายครั้ง ผมกำลังทำธุระสำคัญอยู่ครับ
ตากล้องบอก
อย่าบอกนะว่าคุณกำลังทำ
กินนี่กินนี่กูเห็นเนี่ย
คนรอ คนรอกินข้าว
น้ำลายไหล
นอกเหนือจากคุณปรมิตา
คนรอกินข้าวเนาะ
ไม่เกี่ยวกับคุณปรมิตา
นั่งกินเนี่ยตากล้องมองอยู่ได้น้ำลายไหล สงสัยต้องเอาขากล้องมาตั้งแล้วต่อไปนะ ทำบาปคนนั่งหายนั่งดูนะ
คนรอกินข้าว
อืม
บ่ายนี้มีประชุมค่ะ
ผมรู้แล้ว
ทำไมต้องหมุน
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ก็ให้เขา
อย่าลืมนะครับกดให้ด้วย
ก็ให้ช่วย
ช่องอั้น
อ๋อ
เขาไม่หมดกิน
ย่าโมแปด
ถ้าปีหน้ากินได้หมดกินก็ให้มาป้าเอาฟาดไปแล้วนั่นหมดมา
ขอบคุณครับ
ในหมด
มันก็ตึงเลย